สบายดีพี่น้องมื้อนี้มาแบบมอมแมมพี่น้อง ที่ยังเขาตาเลย สิปลูกเฮือนให้ไอ้โควิดกับมัน อ้ายอัน ไอ้โควิดสองไอ้น้องสองไอ้น้องไอ้โควิดอยู่นำกันพี่น้อง บ่สอนเลย ไปสี่เสาเลยพี่น้อง พัน บากไม้ ปาดหัวเสาไว้นะพี่น้อง เฮ็ดเฮือนให้ <coughs> ไอ้โควิดสองไอ้น้องอยู่ หาเบิ่งพร้อมกันพี่น้องมันสิเป็นอยู่บ่ บ่เคยเห็นจักเทื่อ คือจินตนาการเอาซื่อๆอันนี้พี่น้อง อันนี้เสามันพี่น้อง สี่เฮ็ดสี่เสา ว้ายเป็นวัด สองเสาอันนี้ ตัวนี้ก็อีกสองเสาพี่น้องเลย เสาน้อยๆพี่น้องบ่ได้เอาเสาใหญ่หรอก แต่บ่ทันได้ปาด ปาดหัวเสาอันพี่น้อง ปาดกระพิษขางเลยพี่น้อง หาตะปูเก่าโอ้ยต่อก็ได้ เรียบร้อย ดอกสองตามไปเลยบัดนี้ <coughs> ฮะ มาฮอนนี่ก็เป็นห้าก็เป็นหุบเป็นหางโค้งหางไหมพี่น้อง และตะนางเล็กมันยังบ่มันบ่พอมันสูงพอเราก็เลยเอาเสือกเห็ดเนาะเอาตะนางเสือกเห็ด ขันกลางสองขางบ่ให้มันเข้ามาหากันมันมีแล้วสองตัวพี่น้อง เลยอันนี้เป็นแดนกลางตอนนี้เนาะพี่น้องแดนกลาง เฮาสิเน่งเสือก ขันกลางไว้ ตะนางมันมันมันต่ำหอตะคานนี่ตะนำเม็ดเดียวเนาะ แต่นี่ขึ้นมากก็สิใส่ใส่เสือกนี่แต่นี่แต่นี่ วางตอนนี้นี่สิใส่เสือกพี่น้องเสือกตะนางเล็กนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งน้องกันอีกพี่น้องเอ้ย ตอกไว้พี่น้องฮะก็เน่งเสือกตะนางพี่น้องบ่ได้ให้เบิ่งหน้าตัวเองดอก ตะปูตีหัดไว้ ไว้แบบว่าให้มันเข่งๆแล้วนกมันหัวมันคาเนาะพี่น้อง สิแล้วเลยขัดนึง แล้วพี่น้อง ขัดนี่ แล้ว ตะนางใส่เบิ่งสิเข่งเนาะพี่น้อง เข่งเข่งเข่งเติมนะ หน้าอีกอัน ขันหนึ่งอีกเน่งอันไหนอีกวันนี้พี่น้อง ยังตะนางเล็กอ้อมนอก ตะนางเล็กอ้อมท่านอีกนี่ท่านนี่ เอา เอาตอกตอกตะปู อัดไปก่อนจะดอกพี่น้อง เอาเนี่ยมัดไปก่อน นิ่งตะนางอ้อมแล้วพี่น้องแต่ว่าพอท่านได้ตอกตะปู เราต้องได้ตอกตะปูอีกจิกจิกไว้ ตอกตะปูจิกจิกไว้มาให้มันเพิ่งวับเพิ่งวับแบบนี้เนาะ ตอกตะปูอ้อมไว้มาให้มันแหนนพี่น้อง แล้วก็ด้านด้านตัวนี้นี่ตะนางบ่ถึง ก็จะเอาเสือกใส่คือเก่าพี่น้อง เอาตะนางยางใส่พี่น้องเลย ตะนางยางใส่บ่ถึงเด้ อ่าไปเบิ่งอีกตอนต่อไปอีกพี่น้องเอ้ย มาฮอดคันนี้ก็ แล้วพี่น้อง แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย พาเบิ่งรอบๆเอาตะนางเนาะนี่ตะนางเล็ก ก็บ่แม่น ตะนางเสือกพี่น้องทั้งลุมนี่เล็กเพราะว่า คันเอาเสือกทั้งลุมนี่ นี่นี่ เอาเสือกทั้งลุมนี่มาขออนุญาตเนาะมามันสิกัด มามันมากินห้ำกินหยังมันสิกัด กินห้ำกินนกกินหยังก็กัดแล้วหมาเนาะอันนี้ทั้งเทิงนี่เอาเสือกเฮ็ดนี่ มองรอบๆแต่มองในมันขาด มันเป็นดางเก่าเขาสกมาพุงเอา อันนี้คือประตูทางเขา เฮ็ดขับแบบง่ายๆ ยังแต่มุ้งพี่น้อง นี่ ตั้งแต่ด้านเทิงถ้าได้มุ้ง มุ้งกับบ่เกินสิบสามนาทีก็แล้วแล้วพี่น้อง ก็ถือว่า เอาไอ้พวกนี้เขาไปนอนได้นี่นี่นี่เจ้าของเพิ่นนี่นี่นี่ เจ้าอินทรีปากเหลือง ขาเหลืองศพเหลืองพี่น้องงามหลายฮะ โอเควันนี้พี่น้องสิไปหาอัน สังกะสีมามุงให้เพิ่นบานให้พี่น้องโอเคโอเคพักเบรกสักนิดก่อนตอนสิได้แทกแล้วก็ตัดเอาข้างในพี่น้อง เมตรหกสิบพี่น้อง เราต้องไปตัดตัดเอาพี่น้อง เสียงดังจักหน่อย เพราะอ้ายนี่เป็นคนกรรมกร มาฮอดคันนี้แล้วพี่น้องมุ่งก็แล้วเลย มุ่งก็แล้วแล้ว ให้เบิ่งทางด้านลม ก็งามพี่น้อง เบิ่งไกลๆ ขับไปได้มันสิเป็นสองห้อง เฮ็ดเฮือนแล้วพี่น้อง เฮือนนกเฮือนหนูเฮือนแล้วพี่น้องให้แล้วมีสองตัวพี่น้อง มาอยู่นี่มีแต่หาหมองง่อยให้เพิ่นบาน หาไม้มาเฮ็ดลักง่อยให้เพิ่น หมองเพิ่นอยู่เพิ่นนอนเนาะพี่น้อง ด้านในอะไรสิครับเฮ็ดด้านในพี่น้อง นี่ ขุดคุ้มพี่น้องคุ้มลัก ทางลักทำง่อย ให้เจ้าอินซีง่อยพี่น้อง ทางลักเพิ่นเอาหมองนี่แหละ ให้ละเอาคักๆพี่น้อง บ่คักแล้วมันแบบจักแบบใด อันเฮ็ดเอาคักๆโลด คือคนเฮาเนี่ยแหละพี่น้องเฮ็ดเฮือนก็อยากได้งาม เฮ็ดแล้วก็เอางามๆพี่น้อง จึบ แล้วตอนนี้ยังยังอีกห้องนั่นพี่น้อง มีสองห้องพอแล้วก็สองตัวพี่น้องเอ้ย เมื่อยเพื่อสิแล้วพี่น้องผู้ ว้าเหือแต่เหือแตน แล้วบัดนี้มีแต่ถาวอันเจ้าอินทรีมาใส่ให้เพิ่นง่อยเพิ่นสิลอง ให้เพิ่นลองง่อยเบิ่งเพิ่นสิ มองเฮ็ดให้เพิ่นนอนหั้นนะพี่น้องเพิ่นสิขึ้นบ่หรือบ่ขึ้นเพิ่นได้เฮือนใหม่เพิ่นสิตื่นเต้นทำได้พี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้องไอ้บัดนี้สิเอาเพิ่นมานอนเฮือนก่อนใหม่พี่น้องขึ้นเฮือนใหม่ของ เจ้าโควิดสองไอ้น้องพี่น้องไปเบิ่งกันพี่น้อง เจ้าโควิดมาเข้าเฮือนใหม่พี่น้อง ไป เฮือนใหม่ อ้าวนกยังอยู่ อืม ยังบ่ถนัดขึ้นง่อยมือพุ่นน่ะกำลังมันยังอ่อนตอนนี้ มันยังบ่ถนัดเดี๋ยว แหบเอาพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นง่อยเองเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็เก่งเพิ่นก็ฮู้เพิ่นก็ รู้จักความเองเพิ่นได้ขึ้น